ถ้าหากคุณกำลังมีปัญหา เจ็บปวด มีอุปสรรคเกิดขึ้นมาในชีวิต และคุณก็กำลังรู้สึกถึงความทุกข์ทรมาน แน่นอนที่สุดค่ะ เวลาที่คนเรามีปัญหาเกิดขึ้นมาในชีวิต สิ่งแรกเลยที่เรามักจะมีกันก็คือ อารมณ์ ความรู้สึกที่เจ็บปวดและก็ทุกข์ทรมาน แต่วิธีการค่ะที่จะทำให้เราออกจากจุดๆนั้นได้ อย่างแรกเลยคือ เราจะต้องเข้าใจตัวเองแล้วก็รู้ตัวค่ะ ว่าคุณกำลังรู้สึกอะไรอยู่ เราจะต้องรู้ตัวว่าตอนนี้ฉันกำลังทุกข์ ฉันกำลังเจ็บปวด เมื่อไหร่ที่เรารู้ว่าเราเป็นอะไร รู้สึกยังไง สิ่งนั้นนะคะ เรียกว่าสติ คนเราส่วนใหญ่มักจะไม่มีสติ เวลาที่ขาดสติ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เราไม่สามารถที่จะหาทางออกจากปัญหานั้นได้เลย เราไม่รู้จะทำยังไงกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีสติค่ะ สิ่งนี้เองที่จะทำให้เราค่ะ รู้ว่าควรจะจัดการยังไงกับสิ่งที่เกิดขึ้นมาในชีวิต และเมื่อไหร่ที่เรารู้ถึงสิ่งนี้ อันนี้แหละค่ะ ที่เรียกว่าบทเรียนจะทำให้คุณเติบโต เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ถ้าหากคุณกำลังรู้สึกเจ็บปวดอยู่ กลับมามีสติเข้าใจตัวเอง อย่าปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับปัญหาที่หาแสงสว่างไม่เจอ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าหากคุณยังคงมองเห็นความเจ็บปวด สิ่งที่คุณได้ก็คือความทุกข์ทรมาน แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมองเห็นปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นบทเรียน มีสติ เข้าใจมัน แล้วก็หาทางออกให้กับปัญหานั้นได้ เมื่อนั้นสิ่งที่คุณได้ มันก็คือการเติบโตค่ะ วันนี้ก็ฝากเอาไว้เท่านี้นะคะ กับ Mindset กำลังใจดีๆใน 2 นาทีกับครูจอย Business Expert ค่ะ แล้วก็ขออนุญาตแจ้งประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ ถ้าใครอยากที่จะเรียนรู้นะคะ ในคลาสฟรีกับจอยนะคะ จะมีคลาสฟรีสอนเป็นประจำทุกเดือน ในเรื่องของการตลาดแล้วก็ Mindset ด้วยนะคะ ใครอยากเรียนด้วยกันนะคะ ก็สามารถลงทะเบียนเรียนได้ที่ Line นะคะ ID @krujoy ค่ะ @krujoy นะคะ สำหรับคลิปนี้ฝากเอาไว้เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ